สวัสดีครับวันนี้วันที่5มิถุนาแล้วครับเป็นวันที่36ของการตกมรับวันนี้วันที่5มิถุนาน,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 น2568เป็นวันที่36ที่ข้าพเจ้านายจีระพงศ์มีใจขอถวายเสียงกดใสแด่พระรศุภริษ และมวลต่างๆถาวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและใจยะบูชา,บบชา,แ,ชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจ,จ,จดจ่อในอคัคระยัญชนะดับอย่างต่อเนื่องโดยเถิดบทที่หนึ่งบทจากพระรัตนาตาัสรังสมานสมุทโธพระกวาพุทธังพระกวาตตาพิวาเตนิสวาขาโตพระกวาตาพพาตาธรรมโอธรรมในวาษามีสุปฏิปนโนพระกวาโตสาวกสังโฆสังฆงนะมามิ บทที่สองบทบูชาพระเพลีปินอารังสีมาสัมพุทโธสุจิรังกรินิพุตโตผู้ในหิธารามาโทนาธานิปรมีหิจัติสติยักยาวาชิวังอาหังพุทธงังธรรมังสังคังสารนังคาโตปูเชมิรัตนะัยยังธรรมังจารามิโสธินาบทที่สามบทสวดชุมนุมเทวดาสมัญตาจาักรวาเปสุทัศนตุเทวตาสัตตมังมุนิราชัาสุนันตุสักขโมกขงกางสเกกเมจเรุเปกิลิสีคารัตเตจันตาลิเคธิวเนธิเปเมเมรัตเถจัคขเมตาลุวะนะขะห์ นี่ค่ะ uh, วัตถุนีเหตเตภุมาจายันตุเทวาชลสารวิสเมยค่ะขันธมนาขันติสันตานติเกยมุนิวัจนะังสาธุโมเมสุนันตุธรรมะสวนรค์โรอายมทันตาธรรมะสวนรค์โรอายมทันตาธรรมะสวนรค์โรอายมทันตาบทที่สี่บทสวดปุพะภาขันธมกานนโมตัสสะภะคะวะโตอะรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธะบทที่ห้าบทสดใจและกบบาทฐานพุทธังสารนังคาชามิธรรมสารนังคาชามิสังขังสารนังคาชามิทุติยมไปพุทธังสารนังคาชามิทุติยมไปธรรมสารนังคาชามิทุติยมไปสังขังสารนังคาชามิตาติยมไปพุทธังสารนังคาชามิตาติยมไปธรรมัง สารนังคขชามิต so, uh, uh, like, ัดยั่ม so, ป uh, uh, ีสังข้างสารนังคขชามิบทที่หกบทสวดสัจเจะตัน uh, so, uh, ัตถิเมศรังอัญญพุทโธเมารังวรังเอเตนะสัจจวัชนะสวดที่มียวตุสัพพทานนัตถิเมารังอัญญธรรมโมเมารังวรังเอเตนะสัจจวัชนะสวดที่มียวตุสัพพทานนัตถิเมารังอัญญาสองโคเมารังวรังเอเตนะสัจจวัชนะสวดที่มียวตุสัพพทานบทที่เจ็ดบทสวดติรัตนปนัมัคถาพุทธังนัเมรัตตาภูตัสสาลีลิจจติจังธรรมังนัเมรัตตาภูตานิสุทธิสาหลังฆัังนเมรตต ภูตัสูศรีรัติจีเอตังนะเมติรัตนะต,นตวะหังสมาสโมรติตะวัตถุวิเศษสักภูตังอัญโยยายุตังภุนโยข้าวสัพพะวัตังอสุมิอัตายามิปีตเตวัฏยถาติหันเตเอกังวินาตะิตะเลสัมมะสัมภะเวนะโลกเชกะทาทจิจติเลนจัปะตุภูตังคมพีรันาวิสษังอติ พุทธสถา,านวินยูหีปฏิตระเนหิวิญญาชนญาลูปังโลกามหิเกหิจิกกหัดจุปะบพนียังเกสันจิตสุถูวิธิตั้งคุณากัตยะตายะนมเมหิเตเยเวะธนาตายะสุวติสุวตมปิดสมุติปัสตังมณสิสุท,สท,สทะระสาทฐา,านากุญญธิกานมาสมุตจัณณะกุญญาภูมังทุกขาปมุตจันะมุขนะขาสารานังคาตามังปู จาระเหสุปรมาอภิปูชย,ยาในอย่างนิพานะสักชิกริยายุปะนิสสะั <c oughs> ดถังตามากิเลสะมะโสนธทานะสุธิยาจากสาธุหิอัตถกุตะเลหุป,ปะเสวะนิยาปะเนหิจาปิสารนังธรรมะนิยะเมวะตัสมาหิตังะตีรัตนังสารนังคัตังค่ นัตติงทิวังคณะเนสูมนัสสมานาปูเชมัจจปิสสสตังสุป,ปัสสัน,นจิตาตาตถานุป,ปาริจริยาสทารตาจปุญเยนะตัา,าสุกะเตนะสุขีภพมเมตุเตเชนะตัสสะสถาปิสุวัติโหตุเยเจทะธรรมวินยมหีปะนะปะมาณะผูโ้โตโลคุตลาพิสมัยโยนิยโต สุโพนังตัสโสปนิสัยยะจะยายะอยัมวิหตุวัตถุตเยปริจิตโตสุปัสสะกาโรบัวที่8น้มการสิทธ <m uch os> ิกตะยาโยจะคูมาโมหัมม์ลาปัสโถสามังวะพุทโธสุปัสโตวิมุตโตมารัสสะปาสาวินิโมจะยันโตปะเปสิเขมังชนะตังวิเนยยังพุทธังวรันตังศีรสาน้มามิโลกัสสานาธันจะวินายายันจตันเจชสาเตชยสิทธิหงสุสัมพันรายะจะวินัสเมตุ ธโมทะโชโยวิยตัสสะสวัสดุสัสเสสีกโกกัสสาวิสุจิมังคังนิยานิโกธรรมะทะนัสสัทธารีสัตตาวะโหสันต์กาโรสุจินโนธรรมัาางวะลังวัลันตังเถระสาณาม,ามิโมหะปะธา,าลาังอุปสัสสนตธาหังตันเศรษสาเตชะยะสิทธิธโหตุสพันตารายะจาวินัสเมนตุสัทธมาเสนะพุตตะตารุโภโยโลกัสสะปะภูกิเล สันเทตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะสบขาตัฏมังวิธิตังกะโรติสังขังวัลังตังสีรษานามามิพุทธานุพุทธังสมิลิหาทิจรันเตแัสสาเตเชยัสิทธิโหตุสัพพันตรายะจับวินัติเสมนตุบที่เก้าบทสวดนธมการตากฐานนโมอรหัะโตสัมมาสัมพุทธัสัมมเหสิโนนโมอุตตมะธรรมะสัสวขาตัศเสวะเตนิชัดนโมสมหาสังฆัสปิก วิสุทธะสี no asa, ระทิชิโนนะโมโอมาตะยาลัสสะสารตนะยัสัตว์สุขังนะโมโอมะกาตีตัสสะตัสสะวัตถุยตยัสปีนะโมกาลปภาเวนะวิคัจฉันตุอุปเทวานะโมกาลนุภาเวนะสุวติโคตุสัพพทานะโมกรัสสะเตเชนะวิทิมะหิโอมิเตชวาบทที่สิบบทสวดมหาสมัยสวเอมเมสุตัยการสมัยยังพระกัลวัสเกสุวิหารติจะปิลุ่มมึงมหาเมสุมหาตาพิกุสังเทนะสัตติปัจจะมิทิพิกุสต uh ิหิสเพเหรวะอาหาัเตหิ ถ้าสาตวทีจะโรกาธาตุหิเทวตาเยปุยนะสถานิปฏิตากองติเพราะขบันตังขัสนายาพิสุสัง์คันจากอัทะโขจตุนังสุท่าวรสากายิกานังเทวนาอิศะตั้งโหสิอัยังโถพ่ะกบวสเกสุวิหารติกับปิรุณหนึ่งมามาเนมหาตาพิสุสังเขนะสัจจิงประจัมติหิธพิสุทเตหิสเพระวะอาหารเจตหิทัาตาหิเจโรกาธาตุหิเทวตา เยปูเยนะต่นี้ปฏิตราของติพระกัวันตังทัศนายาพิขุสังขัญจ่ายานุนัมยามบีเยนะพระกัววัติหนุนกัสสกามายามะอุปสังวิตตวะพระกัวันโตสันติเกียรติเจกัคาถาภาษายามาติอัตโธตาเทวตาสยทับปินัมภาระวาปุริโสสมันติตังวาหังภาษาเลยยาปาษาริตังวพาหังสมิเตยยะเอวะเมวะสุทธาวเสสุเทเวสุอันตาหิตาพระกัววัตโตปุระโตปตุระหังสุอัตโธตาเทวตาพระกัวันตังอาพิวัติตะวะไอเกมยมตังสังสุเอกามตังทิตาโผเอกเทวตาพระก มหาสถรเปโญภวันัตสุิงเทวะกั้ยยาสมักตาพระธรรมะอิมังธรรมะสัมมยานักกิตายะวะปาราทิตาสังฆันเตียเจโอะปาราเิวตาพระเขวันโตสันติเกอีมังคาถาภาสิทนันดาลพิกัโวสัมปตาหาสุจิตตาอัจโนอุชุมักังสุสารถีวะในตาณิฮะตอตทวะอินทิยานิรกขันติปติตาติอัจโอะปาราเิวตาพระเขวันโตสันติเกอีมังคาถาภาสิทเทตระขีรังจิจวะปรีขังอิทัคขีรังโอหะจามะเมชาเตจารันศีสุภาวิมาราจพุมา ตาสุทันตาสุสุนาคติอัฏฐะปราชิวัตตาพระเขาวันโตสันติเกอีมังคาถาังอภภาพสีเยเกจิพุทธังสารนัง,นงคาตาเส นัเตคมิสันเตียปยะพูมิงปหายะมนุษย์สังเทหังเทวะกายางบริพูร์สันตีเตียสัพโผข่าวพิกขัวมันเตติเยกุเยนะพิฆเวทศตูตเจลูกาศตสุเิวตตาสานี้ไปติดตาของติตถาคตังทัศนายยาพิขุสังคันจายเยปิเตพิฆเวอเหสุงอธิมัทนาอรหันโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปิภะควันตานาอิบรมเยวะเทวตาสานี้ไปติตาอเหสุงสัยยถาปิไม่หังอิรานหิเยปิเตพิฆเวพรวิสันเตียนะมัทนาอรหันโตสัมมาสัมพุทธเตสัมะะรเว เทวตาสันนิปฏิตาพระวิสษณีสยัสถาผีไม้หันอิราหิอสิถิสามีพิชเวเทวะกายานังนามานิคิตยิสสามีพิชเวเทวะกายานังนามานิเทสิสามีพิชเวเทวะกายานังนามานิตังสุนานทาสัตุกัลางมณติกาโลธาะวิสามีติเอวะพันเตติโขเตพิภูพกวันโตปัญจโสตุมขะวัยตั้งมังโวจักสีโลกะมนัติุสสามียถาคุณมาตาสิตาเยสิตากิลิกาภะลำปะหิตตาธรรมหิตาปุตตุสีหาวะลานินาโลมะหังสามีสัมมโนทตัตมนัสสาพุตตา วิปัสสันนมราวินยาปิโยตุปจจะสเตยตาววานีกับริทเวสตโตมันตยิสัตถาสาวเกสันเนลเตเทวะกายาพิกันตาเตวิชานัสฐพิกโกโวเตจตตาประกัติุสุตวาพุทธสัสนละนังเตสัมปตุระหงยานามนุสสานัฏฐานาอภเพเกสหันมัทถุงสหัสสานะอัตาสตลิงสตังเอเกสหัสสานะมนุสสานะมัทถุงอภเพเกนัตมัทถุงทิสาปภาโุนะาหงตัญจสภานพิญญายะปทวะกิจตมาจุมาตโตมันตยิสัตถาสาวเกสันเนลเตเทวะกายาพิกันตาเตวิิชานัสตโว เยวหังกิติยิสามนิเิรหิอนุปุปโสสตาสหยขาวยขาพูมิมากปิรัตวาอินิมันโตจติมันโตวันนั้มันโตสัตสิโนมธัมมนาภิกขุณังสมิติมันโตวันนั้นมันโตสัตสิโนมธัมมนาภิกมุณังภิกขุนังสมิติมันโตวันนั้นมันโตสัตสิโนมธัมมนาภิกขุณงภิกขุนัสมิติมันัตอิเจเตโสราสหสายขานตวันนี้นอยทีมันโตจุติมันโตวันนั้มันโตสัสิโนมธัมมนาภิกมุณกุนาสมิติมนัง วิสาหิตาปัญจัสรายขานานตาวันนี้หน่อยที่มันโตชุติมันโตวันนั้นมันโตสักสีโนมาธมนาพิกกมุนพิกุนั่งสมิติวนังกุ่มพิโรราชกหิโกเวปุรัสานิเวสานังพิญโยนังสตาสัสสาญยขานังปิพุตสัตติกุมพิโรราชกหิโกโซนประกาศสมิติวนังกลุ่มันตาที่สังราชาทัตตะลโถกสาวตติกันทัพป่นังที่ปฏิมหาราชายสัตสุกุลตาปิตสาพระโวอินทนามาราปะราอินที่มันโตชุติมันโตวันนั้นมันโตสักสีโนมาธมนาพิกกมุนพิกุันั่สังรราาชวิโสม Tabasasa di Gunthang Hanang, Nipati Maharaja Ayatabhito pun kapi, อินทิมนโตชุติมันโตวันนมนโตสัตสิโนโมทมนาพิกรมุงพิกุนัสมติงวานัปจิมันจะทีสังราชาวิรูปโขโภาษาสติยคานาปฏิปติมหาราชาจะสัตสิโสพุนตปิตตสพะทนามามะชปะหลาอินทิมนโตชุติมันโตวันนมันโตสัตสิโนโมทมนาพิกรมุงพิกุนัสมิติวานังอุตารันตจะทีสังราชากูวิโรตัสสาาสติยคานาที่ปติมหาราชาจะสัตสีโสพุนตาปิตตสัพพะหัวท่านหน้าหมามังประตตลาอินทิมน อุเบโอจัรังทิสังจะตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสานธรมนาอังโสอวานีกฤตโตเวเตสัมยาวิโนทัสสาอาคูวันจะนิกาสหามายากุเวนทุกปรเดนทุวิภูจะวิภูโตสหัจันทั้งโมะมสเตโจสกิณุมันทุนิมุติมันทุจะปนาโตอุปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตาลิตินจากเสโนจากันธะโพนาราชาท่านธะโอปโพอาคูปัญจสิโคเจวะสินพารุสุริยทัสสาเอเตนัญเยเจราชัโนคันธภาสายาภิกขุนี โมทมนาภิเจมุภิตุนาสปิติวานาตะกุนอาปสรรนาเวิตลาสหัสตเกาสกัมวัสตาลาอาคูปายาคาสหายาติพี่แหวมุนาทัตลาฐาจะอาคูนาคายาสติโนเอราวันโนมหานาโกสปะาคาสมิติมนังเยนะคาราเชสหัสสาฮาลันติทิพาติชัพตุขีวิสุทธจักขูเวหะยะสาวะนาบัชปะจาจิตตลาสุปานาอิติเตสามะนามังอภยันตานาคาลาชนาปสีสุปันโตเกมะมะกัสีพุโตฐันาอิวะจายุปยันตานาคาสุปันนาสาระมะกังสุพุตังทิตาวัชิระหัตเถนะสมุทตะสุตา อสุราสิตาสิตาพระโตวรหท,ทัสเสติทีมาโตโยสะสิโนโกรากันธามหานพิสมาอสุราธนะเวทัาาสาเวปจิติสุจิติจมหาราโถนะโมจีสหัสตะกันจ่าพระริปุตนังสเพเวโรจานามากาสันนิหิจวระปะนิงเตนงังราหุพัทะมุป,ปะคัมุงสมโยานิพันธันเตพิจุนังจะมีสิ่งนั้น อาโปจเทวปะปเทวีจเทโชวายโยตถาคบุงวรุณาวรุณาเทวาโสมโมติสาสะหะเมตตาการุณิกาคยิกาอาคูเทวายัสสิโนทัศเตเตธากายาสาาเพนานันตะวันนีเหนยที่มันโตชุติมันโตวน,วนตัมมันโตสัสสิโนมอธมานาพิกมุงพิบุณาจะมีถึงมนัง เวสุจะเทวะสหรีจัสมาจะทวิยยมาจัทัาสุปนิสาทิวาจัทนามาคูปุรักิตาสุริยสุปนิสาทิวาสุริยมาคูปุรักิตานางตันตานิปุรักิตวะอาคูมันธวะราหกาวสุนังวสโวเศสโสรโกลปะคาปุริทัโตทัตเตเตตากายาสเปนนัตตวานิโนอิทิมัโตชุติมันโตวนาวันโตสัตสีโนโมทัมนาพิกมงพิขุนันสมิติงวนาอาทะคูสาคูเทวชะลามกีสิคาริวะอริทักกาจะโลชาจะอุมาปุภานิภาสีโนวารุณาสหธรรมาจะัจราาออคคููววสสะเนนโ สสถ้าเตเตกยสัพเพนานตะวันนิหน่อย Frank ที่มั wow. นโตจุติมันโตวันนวันโตสัตสีโนมัศมนาพิกมงพิกุนังจะมิวันสมนามหาสมนามนุษสามนุษสุดตมาที่ขาปะทุสิกะอาคูมโนปิสุาอาถากุรโยเทวเจโยหิวาสิโนปราคามหาบราคาอาคูเทวาสสีโนถ้าเตกยัพเพนานตะวันนหน่อยที่มันโตจุติมันโตวันนันโตสตสีโนมัศมนาพิกมงพิกุนัจมีทิงวันหงสุกาก อาคูเวานาสาสหะโตบาโมกะอาคูเวทาที่จักคนาถจามัสสาราคชามิศกายาสัตสิโนทนายาคาปชุนโนโยทิสาอภิวะสัตสีทัศเตเตกยาสเปนนัตตะวณิโนอีทีมันโตชุติมันโตวันนะมันโตสัตสีโนมทัมนาพิมุงพิุนะเัมปิจิวะนังเขมิยาตุสิตายามากตะกายาสัตสโนแตมิตรกาละมเสถาโสตินามะจัสวานิมาลติโนอาคูอาถันคูปันิมิตาทัศเตเตะสักายาสเปนนัตตะวณิโนอีที่มันโตชุติมันโตว นามวัดวานิโนนามวัดเยนาขัตติเยจันเยสถิตาสันาปุฏฐานชาติมังคีลังนาตินามะนาสวังทัเขโมคะตะลังนาทันกันทวะอาศยติจังสุพามาปรมัตโตจตุปุตตาอิทิมาโตสหังสุมาโลติโสจะสุปะคาสมิติงวะนาสหาภมาโลกานามหาภมาพิฏิสถิอุปปัโนจุติมันโตพิสมักายโยสัตติโสทัเดชะอิจระอาภูปนเจกวะติโนเตสัญจมัชโตอาคาหาริโตปาริวาริโตเตสัพเพรทิกันเตสินเทเทเวสพพมเกวรมารเสนาภิกามิ ภาสาการหักษามันที่อย่างไอถักพันธะท่ามันท่ท่าลาเกน่าพันธะมันทุโวสมันตาบริวารเลยถามมาโวมุติธะ โคจินาอิติธามหาเสนนุกันหาเสนาอเปสัยญปานินาตารมามาหัจจสลังกัวตวนานะเพระวังยะถาปุรุสโกเมโคธนะยันโตสวิชุโกตทาโสปาจุทธาวัติสัมพุโทโธอาศยมวเสตัญจาศภะปิยายะเพราะวา่าขิตจะมาจะาภูม,มิตาโตมันต่ยิาตาตาสัทธาสาวกเจศนเนรเตมาลเสนาทิคันตา,ตาเวาตวิชานัสถาทิโกโวเต,ต่ต่ตัพพ้าหลวงสุตวตวาพุทธัสสสาร,รานังวิจาระเคหิปังกามุงเนสังโลมังปีอินเทยุงสัพเพวิชิตาสังฆามาพยาติจายาสัิโนทวทันติสหภูเตหิสาวกา สเตชันเน,นสุตาติ